Audio Jungle.
ที่บริเวณวิสาหกิจชุมชนของชมรมท่องเที่ยวเขาหลังถ้ำตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นายอดิเทพกมลเวชปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการแข่งขันแรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวสนามที่หนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์การแข่งขันแรลลี่จักรยานในรายการนี้จัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งซึ่งประกอบด้วยจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกตากเพชรบูรณ์และอุตรดิตถ์ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวแบบบูรณาการกิจกรรมส่งเสริมและเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและยกระดับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬากระตุ้นกระแสการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดสร้างรายได้ให้กับชุมชนและผู้ประกอบการทางการท่องเที่ยวตลอดจนเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่งและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการแข่งขันแรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวสนามที่หนึ่งกำหนดจัดขึ้นในพื้นที่อำเภอเขาค้อบนเส้นทางไปกลับบริเวณวิสาหกิจชุมชนชมรมท่องเที่ยวเขาหลังถ้ำตำบลทุ่งสมอถึงศาลเจริญทองนิ่มระยะทางรวมสามสิบกิโลเมตรมีนักปั่นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนจากสามสิบทีมเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะได้รับของที่ระลึกส่วนทีมที่ชนะจะได้รับรางวัลเงินสดพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศทั้งนี้การแข่งขันจักรยานดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นทั้งหมดห้าสนามในห้าจังหวัดได้แก่สนามที่หนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์สนามที่สองจังหวัดอุตรดิตถ์สนามที่สามจังหวัดตากสนามที่สี่จังหวัดพิษณุโลกสนามที่ห้าจังหวัดสุโขทัยโดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่สี่สิงหาคมวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมวันที่สิบแปดสิงหาคมวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมและวันที่หนึ่งกันยายนตามลำดับซึ่งผู้เข้าแข่งขันจะได้รับความสนุกสนานในกิจกรรมเกมบนเส้นทางการแข่งขันพร้อมความเพลิดเพลินของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและสุขภาพในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งโดยนักปั่นจักรยานที่ประสงค์จะเข้าร่วมการแข่งขันแรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวในอีกสี่สนามที่เหลือนั้นสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ห้า หรือสามารถดูรายละเอียดได้ทาง Facebook Fanpage เสน่ห์ภาคเหนือตอนล่างสวรรค์ภาคกลางตอนบน
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือฮะเป็นกำลังใจฮะ
ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะคะการแรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยว
ครับผม
โอ้โห เป็นสีรุ้งเลยนะคะ
เฮ้ย หมุนฮะหมุนเลยครับบิดเลยครับบิดเลยครับบิดเลยเย้เย้เย้
โอ้ยตื่นก่อนเราจะไปค่ะ ขอเสียงผู้เข้าแข่งขันหน่อยได้ไหมคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะตามรอยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีนะคะ หนูต้องต้องมีคุณปู่คนหนึ่งอ่ะที่ประมาณหกสิบกว่ามาแน่ๆเลย checkpoint นะคะ
ผมถึงนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวเจอกันฮะ